สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำชุดจาน Peter Rabbit นะคะ หนึ่งชุดจะประกอบด้วย 3 ชิ้นคือ ถ้วย จาน แล้วก็แก้วนะคะ คือสีฟ้านะคะ เป็นลายนูนนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นจานนะคะ น่ารักมาก สีฟ้าค่ะ แล้วก็ไปด้วยแก้ว นี่นะคะแก้วของเขา สีแดงค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆ อันนี้ก็คือแก้ว ดูแก้วของเขา นี่นะคะ พร้อมส่งเลยค่ะ สั่งซื้อสินค้าได้ใน Shopee แล้วก็ Lazada แล้วก็ในเพจได้นะคะ คิว คิว by jownangnoi แล้วก็เพจบ้าน jownangnoi บริการนำเข้าค่ะ